สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมก็มี plan อยากจะพาเพื่อนๆทุกคนไปเที่ยวดูสถานที่ที่กำลังฮอตฮิตในโลกโซเชียลเลยนะครับ เลื่อน feed ไปมาก็เจอแต่ที่เนี่ย ที่นี่มีชื่อว่าเขาช่องลม ตั้งอยู่ในเขื่อนขุนด่านปราการชลจังหวัดนครนายกนะครับผม ซึ่งไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพเราเท่าไหร่นะ ขับรถมาประมาณ 1-2 ชั่วโมงก็ถึงละ โอเคปะ ไปดูกันว่าไอ้เขาช่องลมในช่วงปลายเดือนมิถุนายนที่ผมจะไปเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไง
สอบถามได้นะคะล่องเรือจะล่องเรือมาหนูจอยได้นะคะ
ครับผม สนใจล่องเรือครับ
ลูกค้าส่วนตัว
ถ้า
1,500 บาทออกได้เลยนะคะ ถ้าจอยต้องให้ครบ8 คนตกคนละ200นะคะ
ได้ครับเดี๋ยวรอจอยก็ได้ครับ
ครับผม
พวกพี่ไป จอยกันด้วยกันใช่ไหมครับ
จ้ะ
เราตอนนี้เราได้4 คนละ
5จ้ะ
ห้า
รออีก3 คนนะคะ
โอเคได้ครับ
ถ้าจอย 8 คนถึงจะ
ได้ครับ
ระหว่างที่รอลูกค้าเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าข้างในเราไม่มีห้องน้ำเนาะ
โอเคฝนตกด้วย
มีตกจริงจังด้วย เดี๋ยวพักแล้วนะ
ฝนตก
ฤดูของเขาช่องลมจะเป็นอย่างนี้เลยลูก
6:44
ที่เขาลง TikTok กันล้มลุกคลุกคลานลงเนี่ยฝนรินๆอะไรอย่างนี้แหละสนุกลื่นไม่ร้อน
เป็นผู้ประสบภัยใช่ไหม
สนุก
ต้องเล่าก่อนว่าเมื่อวานอ่ะผมอ่ะแอบมา เที่ยวไหว้พระมา เที่ยวในนครนายกแล้วเมื่อวานแล้วก็นอนอยู่แถวๆเขื่อนขุนด่านนี่แหละ เมื่อคืน เพราะว่าตั้งใจว่าตอนเช้าเนี่ยจะ มาถึงที่เขื่อนขุนด่าน เช้าๆ เวลา6 โมงกว่าๆเพราะว่าไม่อยากให้แดดมันร้อนมาก แต่ก็ ฝนตกนะครับ แต่เมื่อคืนก็ตกนะ แล้วก็แอบคิดว่าถ้ามันตกเมื่อคืนแล้วอะขอให้ตอนเช้าอย่าตกเลยเพราะว่ามันจะได้มีหมอกสวยๆไง แล้วก็ อย่างเงี้ยแหละ เที่ยวหน้าฝนก็ทำใจหน่อย มันอาจจะ ตกทั้งวันก็ได้ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่ เขาช่องลมในเวลา7 โมง น่าจะเป็น ผมนี่น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มแรกที่จะได้ลงเรือนะครับ โอเคไป เดี๋ยวไปถ่ายภาพบรรยากาศข้างในให้ดูว่าไอ้ที่เขาฮอตฮิตในโลกโซเชียลกันเนี่ย หน้าตามันจะเป็นยังไง ขาลงนี่ไม่เท่าไหร่นะ
<laughs>
น่าจะเหนื่อยตอนขาขึ้น
ขาขึ้นน่าจะไม่มีขาแล้ว
ใช่ ต้องคลานขึ้นมา มองเหมือนจะไม่ไกลนะ
ขั้นบันไดหลอก
เดินลงไกลอยู่ว่ะ ไป เดี๋ยวไปลงเรือกันครับ นี่ฝนก็ ยังลงเม็ดอยู่เรื่อยๆเลยนะ สาธุ ฝนจะตกเลยนะครับ น้องแอบอยู่ วันนี้ผมโชคร้ายนิดนึงนะครับ หลังจากที่อกหักกับพี่ช้างที่วันนี้ไม่ออกมาโชว์ตัวให้นักท่องเที่ยวดูเลย พี่คนขับก็บอกว่าจุดที่เป็นต้นน้ำวันนี้เข้าไม่ได้เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากนะครับ เลยทำให้น้ำเยอะ แล้วก็ตรงปากทางเข้าก็มีขอนไม้มากั้นทางอยู่ด้วย พี่เขาก็เลยต้องขับพาพวกผมไปที่เขาช่องลมเลยนะครับ ก็เลยอดเข้าไปดูต้นน้ำเลย ไม่เป็นไร
ตรงนี้เอาประมาณนี้ก่อนครับ แก้มือ
ได้ครับ ขอบคุณครับ ไป มาถึงแล้วนะครับ เขาช่องลม พี่คนขับบอกว่า เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับ เลยทำให้ไปตรงที่ ต้นน้ำไม่ได้ เพราะว่ามันเข้าไม่ได้ น้ำมันสูงเกิน แล้วก็ในช่วงตรงเขาช่องลมก็ เดินเข้าไปลึกมากไม่ได้ เดินเข้าไปได้แค่200เมตร300เมตร เพราะว่าน้ำมันเยอะ พี่เขาบอกว่าถ้ามาเมื่อวานอ่ะ ถ้าผมมาเร็วเมื่อวานอ่ะ มันจะเป็นลำธารแล้วก็น้ำก็จะใสสวย แต่ก็ เนาะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า สภาพอากาศในแต่ละวันจะเป็นยังไงก็ มาก็ ศึกษาสภาพอากาศกันเอานะครับ แล้วก็พกดวงมาด้วย สวย สวยนะครับ แล้วก็ระวังลื่นหน่อยนะ เดินเดินมาก็เอาขาจิก พื้นนิดนึง มันจะลื่น สำหรับเพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวเขาช่องลมในบรรยากาศประมาณนี้ ก็ต้องมาในช่วงประมาณเดือนมิถุนายนหรือไม่ก็ช่วงกรกฎาคมนะครับ แต่พี่คนขับเรือบอกว่าบางปีอาจจะมาได้ยาวถึงประมาณเดือนสิงหาคมหรือกันยายนเลย ถ้าฝนไม่ตกเยอะจนทำให้น้ำในเขื่อนมีระดับที่สูงขึ้นมาปิดในบริเวณเขาช่องลมจนมิดซะก่อนนะครับ และพี่เขาก็แนะนำว่าถ้าประมาณช่วงตุลาคมก็กลับมาเที่ยวที่นี่อีกรอบได้ แต่จะเป็นรูทการเที่ยวอีกแบบหนึ่งก็คือ น้ำในเขื่อนจะสูงจนสามารถนั่งเรือเข้าไปถึงจุดที่เป็นน้ำตกด้านในได้เลยนะครับ สำหรับเขาช่องลม ในช่วงที่ผมไปก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าในช่วงเดือนสิงหาคมผมมีโอกาสก็เดี๋ยวกลับมาเที่ยวที่นี่อีกครั้งหนึ่ง
ข้างหน้า ข้างหน้านี่คือ
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลย เดี๋ยวเราช่วยดูข้างหลังให้
ข้างหน้านี่คือลงไปแล้วเหรอ
ลงไปแล้ว
โอ้ยเจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บแต่ลื่นมาก ลื่นเพราะว่ารองเท้า
ใช่ใช่รองเท้าแตะด้วย แต่ก็ยังดีนะตอนที่เรามาถ่ายแล้วฝนไม่ตก แต่ก็คือมันตกไปแล้วไง
มันตกไปแล้วเลยทำให้ลื่น
เลยทำให้ลื่น